อัดขวาอัดขวาอัดขวาแล้วตามบอยบอยต่อยเดินอัดขวาไว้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 ต่อยต่อยให้ได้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  มันเดินผ่านมันเดินผ่าน
ถอยได้อีกถอยท้ายดิ
ถอยมาถอยมา
ถอยดิ
ถอยไปอีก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 นั่นแหละทำบอลต่อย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 ไว้ทำบอลต่อยไว้
จับอยู่
แกอยู่
แลนไว้แลนไว้แลนไว้ไม่มีไรไม่มี
เวิร์ดเวิร์ดเข้าต่อนะเวิร์ดเข้าต่อนะเวิร์ด
เออมึงล้มแรง
รวบมันรวบหมดมันรวบหมดไม่มีไรไม่มีไรเนมเนม เนมเนมโดดเข้าไปข้างในเนมเนมโดดเข้าไปข้างในเนม
ไอ
ไป เอ ไอ เรียก
เล่นไปเล่นไป
ตาม เอ ไอ เรียกเข้า
ไม่
ไม่ไม่มึงกดซ้ายลูกกดซ้ายมึงกดมึงกดมามึงกดลงมามึงกดลงมา
มันเรียกเยอะมันเรียกเยอะมาก
มึงกดลงมามึงกดลงมามึงกดลงมา
ฟังกูฟังกู เอ ไอ มาช่วยเรา เอ ไอ มาช่วยเราไม่ต้องกลัว
เอ ไอ มาช่วยเราได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย บีมาบีมาบีมาบีเอารถเตอร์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 
ไอ้เหี้ย เอ ไอ เพื่อนรับเราไอ้เหี้ยมึงเอามึงเอาบูมาก่อนเดินมาเดินไล่มา
เดินไล่บีเดินไล่มาเดินเดินลงมาเลยไหนเข้าไปโบเลยไอ้คิวไอ้ลูกการ์ตูนน่ะไปเลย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 เดินไปตีโซนล่างวิ่งกาแข่งทำไมอ่ะเดินสิ
รับเลยสัตว์
ดูมาไว้บูฟเนี่ยพันพันเดียวกับมัน
ดำ
นั่นก็มานั่นก็มานั่นก็มาไอ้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 เหี้ยมันเอาเราแล้วไอ้สัตว์เพื่อนเพื่อนเอาดิเดินไล่
เพื่อนไม่รับ
เดินผ่านไปเดินผ่านเดินใส่มาดิเดินใส่มาดิ
สามสองหนึ่งโดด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  เอ ไอ เลยโดดโดด เอ ไอ เลยโดดโดด เอ ไอ เลย
ตายไหว
ตรวจเลยตรวจเลยตรวจเลยตรวจมากูแลอยู่แลอยู่แลอยู่ แลอยู่เดินมาเดินใส่เลยเดินใส่ เอ ไอ ไปเลยเดินใส่ เอ ไอ ไปเลย เออเดินเดินอัดอัดขออัดก่อนขออัดตรง เอ ไอ ก่อนตอนนี้ขออัดตรงมัน
อ่า
อ่าเรียกเรียกปล่อยเรียกไปอัดตรงมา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 ที่เหลืออัดตรง เอ ไอ มา
ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ